สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ คลิปนี้ก็มาอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับตั้มรถหกล้อดัมซิ่งนะครับ คลิปนี้จะพาท่านผู้ชมมา ทำความสะอาดจานลากนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ หรือจานหน้าวัวนะครับ ภาษารถเขาเอิ้น นะครับ เดี๋ยว ก็ ถอดหางเรียบร้อยนะครับ ถอดหางออกมาแล้วนะครับ ผมจะเอากล้องตั้งไว้หม่องใดดีล่ะ นี่ครับ เอาใส่ถุงไว้แล้ว หาหม่องตั้งกล้องก่อน ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมก็ อาจจะเห็นเล็กน้อยนะครับ ก็เดี๋ยวเอาของเก่าออกก่อนครับท่านผู้ชม ไอ้ไอ้ ไอ้ปรับมันปากนกแก้วเป็นวะ อ๋อ พอดีเลยปรับปากนกแก้วก็ เดี๋ยวผมจะปรับอ่าปากนกแก้วด้วยนะครับ ก็คือหาถุงมาใส่นะครับท่านผู้ชมมันยังบ่เปื้อนพื้นที่เพิ่นเนาะ โอ้ เอาถุงมาใส่นะครับ ยังบ่เปื้อนพื้นที่เพิ่น เพราะว่าเราใช้พื้นที่ เขานะครับ ก็รองานครับท่านผู้ชม หลังจากที่รองานก็ หาแนวเห็ดไปครับ ตามคำผัดวะ
โอ้ใส่เกลือยาวเหรอ
ไอ้อยู่เด้อนะเอาวะ
ฮะ
ไอ้อยู่เนี่ยจระบีน่ะ
เดี๋ยวดีสิ
เอาวะ
เอาแกะออกบ่
เอาหน่ะไฟมาใส่อันนี่บ่
นั่นครับ
โอ้ผมพอได้งานว่ะ
เอาบริงานเนี่ยนี่
หยอดล้อเดี๋ยวรอคิว
จำนี่เลย
ว่าไอ้รถ
โอ้ยอยู่ข้างใต้เห็นยังไงเอาออกได้พี่น้อง อยู่ข้างล่างนะครับ
หาไม่
ยังไงที่เอาออกได้
ไม่พูดไปหาไม่เออไปหาไม่
ไม่สั่งซัวออก
หาไม่ตั้งออกกินออก
ไม่ไหวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่
เจ้าก็เอาถุงถุงมือ บ้วน
ถุงเบิดแล้วแม่มีถุงยางป่ะ
ถุงยางผมใส่บนหลัง
ไอ้ สามสิบสองนี่วะ
นี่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  ถุงเนี่ย ไปหาไม่แล้วมาทางอีก
หาไม่น้อยนะ
เรื่องนี้ยัง
ผมเปลี่ยนของ
แกก็จะบอกว่าจะสามโมงวันแต่แต่ของงานเดิมอื่นว่า
ได้ไม่แล้ว
แล้วเมื่อวานออกไปรถแล้วเมื่อวาน อันนั้นผมก็เดี๋ยวรถมาจอดติดไว้ เออมาสร้างของคิวไว้
อย่าจมเลยเด้อเพิ่นเบิ่งอยู่เด้นี่
ผมขอโทษหลายๆเจ๊ ก็หมายเจ๊คือว่าบอกผมมาสำหรับว่า โอ้ตายแล้ว
สัมผัสดีเนี่ย
เจ๊เห็นบ่ผมก็เลยตกคิวเลย แต่งวดหนาแล้วจะบอกมาได้ เหมือนจะก้าวความหมาย
นี่นะครับท่านผู้ชมต่อไปก็จะไปเอา เอ่อจระบีพี่นะครับไป ไอ้เหี้ยเราซื้อจระบีมาไหม
โอ้โหอะไรก็เปิดฝากัน
นี่ของตะเปียก บ่เอานี่แหละใกล้ๆนี่ครับ
โอ้ แย่งเสื้อผม
เพิ่นนั่น แมนครับเฮ็ดไม่ยัดลูกไหม ก็ขออภัยท่านผู้ชมนะครับที่ วางท่านผู้ชมไว้ ที่จริงต้องเอาข้างล่างออกอีกนะครับแต่มันไม้มันไม่มีครับมีไม้เล็ก นี่ครับ เบิดแล้วนะครับ ตัวนี้ออกจนใสหมดเห็นไหมพี่น้องมันกัดแล้วนะครับ ถึงกับกัดกันแล้วนะครับ มาเดี๋ยวผมจะ เปิดโป้งจระบีนะครับบัดนี้นะครับ เปิดบ่ได้วะ อ่าโอ้จระบีสายไหมตัวนี้แม่ ตาแขกบ่มีเดี๋ยวไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ไม่ใช่วะ ตัวนี้มันดีโพดนะครับมันออกง่ายพี่น้องนะครับถามว่าดีไหมดีนะครับ แต่อยากให้ดีให้เป็น อ่าท่าตัวนี้นะครับมันจังหนืดๆนี่ แนะนำอยากให้เป็น จระบีพวก ตาแขะมากกว่านะครับสายไหม เดี๋ยวอัดเข้าช่องเข้ารูให้มันเต็มก่อน นี่ครับ นี่นะครับก็ดูแลกันไปครับ หลังจากที่เราจอดรองานเนาะ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมเสร็จแล้วครับตอนนี้ก็คือรอช่างมาปรับปากนกแก้วนะครับ นี่ช่างมาแล้วครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยครับเดี๋ยวดูช่างปรับปากนกแก้วด้วยนะครับ นี่ครับกุญแจเบอร์อะไรช่าง
สอง
เบอร์ยี่สิบสอง อืม นี่ครับมีที่ปรับ เอาขันไว้ปึ๊บ เขาต้องได้เอาเขาไปข้างในวะหรือว่าเขาเนี่ย
เอาตัว
จังอีรู้ว่าล็อกว่าล็อกดิ
อืม มันบ่แน่นบ่แน่นนะ พวกเขาเลย
ว้ายคือวางกัน ว่ามันสุดแล้ววะบ่ได้เปลี่ยนจานหนังว่าไม่เสียช่างอีก <laughs>
เดี๋ยวนี้ว่าสามหมื่น สามหมื่นสามสามหมื่นเท่าไหร่ นี่แหละผม
อันนี้เนี่ย
มักเจซีป่ะ เจซีมันเดียดสี่หมื่นกว่าหาหมื่นบ่ นั่นน่ะฮังเอ็นบางวัดอ่ะ
จานหนังว่า
เยี่ยมของเยี่ยม
อ่านี่ครับปรับแล้วครับ
มันงมมัน
ขันตัวหนู
นั่นแหละปรับอยู่
คลายออก
มันงมมัน ของแท้นะ
ขันยากเนี่ยทางอีก
แม่นบ่ล่ะเนี่ย มา แม่นบ่ดีพอเลย
อ๋อมันสุดแล้ววะ
บ่สู้ ตัวบ้านมันบอก
เดี๋ยว
มันออกอยู่แต่ว่ามันบ่ได้เด้เนี่ยยามมันล็อกมันล็อกบ่ได้ไหม ขันออกมากัน โซแน็กสิทธิ์ แน็กเด้อ
นี่ครับตอนนี้ก็ให้ช่างปรับปากนกแก้วให้นะครับ
กินเมื่อไหร่เนี่ยเหรอ
ที่มาว่าว่าอยู่บังคับกินเรา บอกว่าเขาหูนะบังคับไม่ได้กินเราได้มันไม่อยากกันหรอก เนี่ยนอนอะไรอย่างเงี้ยว่า คือว่าผมดีแล้วบูมันเด็กน้อยเรื่องเนาะ
คุณ ตามไปปีถึงปีไป
ผมเคยว่าสองสีเรื่องเนาะ มันมาเขาผมมากล้าว่าผมได้กันเนาะ เนี่ยมาปากนะ ปากในของเงินปวดใส่อยู่ไม่ไหว ดีอีกหลาย ผมว่าเครื่องเดียวเลย
มันเป็นอย่างไรอีก มันขันบ่ได้
เกี่ยวดี ไม่เกี่ยวดี
มันปีนเกลียวเด้อย่างอีกยังไง
อืม เออ นี่มันน่าเกี่ยวนี่เนาะนายเบอร์สิบเจ็ดนะเกี่ยวยาวเกี่ยวธรรมดา เฮ้ยขอไปหรอก ใจเย็นใจเย็น ท่านผู้ชมครับสงสัยจะไม่ได้ชมหรอกครับ เกี่ยวบ่ดี
เกี่ยวห้างครับ
บ่เท่า
นี่ไอ้เขาอยู่
มันเข่าอยู่มันเข่านะ
<laughs>
โอ้เลย
เอ้ย
เข่ารักษาไว้ เห็นไหมเนี่ย โอ้ยท่านผู้ชมครับโอ้มันอยู่กึ่งกลางพอดีครับนี่เกี่ยวมันบอดี้นี่ ผ่านเข้าไปพังเจ๊ง เห็นปะ นี่มองกลางเลย
อืม
เนี่ย
เนี่ย
ต้องไปซื้อไหมตัวละตัวกี่บาทยังไปเสี่ยงกันตัวนี้มันไม่ขายเลย ตัวนี้มันไม่ขายได้เนี่ย บาทได้มีถอดอาจารย์ก็คุณเอาไปขายแล้วอาจารย์ก็อะไร
มาไงบ่
ยัง
จะไปซื้อน้ำไหน
ไปวันนี้ไปไหน
นี่นอนตัว
นะ
นี่นอนตัว
นอน
เออ
อยากมาอยากมา
นี่ครับเรียบร้อยนะครับโบบ่เรียบร้อยครับต้องไป
เรียบร้อยครับเดี๋ยวมีปัญหาครับ
ตัวนี้เกี่ยว เกี่ยวอยู่ตรงกลางนี่ครับ
นึกว่ามีแต่คนปีนเกลียวครับเอาไปมาน็อตก็ปีนเกลียวเปลี่ยนครับ
เรียบร้อย
เนี่ยกดกัน
นะครับก็